สไปเดอร์แมนขโมยป๊อปคอร์นแคทวูแมนติดกระบะทรายเข้าไปดูหนังด้วย นินจาเต่าโดนห้ามเข้าไปในโรงหนัง มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเวลาซูเปอร์ฮีโร่ไปที่โรงหนัง ในวิดีโอใหม่พวกเราได้เลย โรงหนังสำหรับซูเปอร์ฮีโร่โดนยกเลิกแล้วโธ่ป้ายพังอีกแล้วอะทำอะไรสักอย่างสิ ใจเย็นๆก่อน ทออยู่ที่นี่แล้ว เดี๋ยวฉันจะซ่อมมันเดี๋ยวนี้แหละ เรียบร้อย เข้ามากันได้เลยจ้าสาวๆ เดี๋ยวก่อนสเตรส โชว์ตั๋วหนังให้ดูก่อนสิ ขอเช็คให้มั่นใจก่อน โอเค เข้าไปได้ กัปตัน ตั๋วคุณอยู่ที่ไหนฮะ โอ๊ย เบามือหน่อยสิ มือฉันปี้เลย ระวังค้อนของนายหน่อยสิทอ โทนี่สตาร์คมีเดทดูหนัง หนังนี้น่าเบื่อจัง โชคดีที่โทนี่พกหน้ากากไอรอนแมนติดตัวเอาไว้เสมอ จาวิสเปิดทุ่มๆ โอ้โห สนุกกว่าเดิมเยอะเลย <laughs> แถมยังตลกอีกด้วย ว่าแต่โทนี่หัวเราะอะไรอยู่เนี่ย พระเอกมันเพิ่งจะตายไปนะ เข้าไปหลบอยู่ในชุดเกราะอีกแล้ว ขอโทษทีนะที่รัก โอเค ฉันกลับมาละ แมกนีโตชอบกินขนมกรุบกรอบในเวลาดูหนัง เท่าไหร่20เหรอ อุ๊ย ฉันลืมกระเป๋าตังค์ใน X-Men ในภาค2แน่ <laughs> เรื่องเงินมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับแมกนีโต แถวนี้มีเศษสตังค์เยอะแยะเต็มไปหมด บินมาหาฉันซะพวกเศษเหรียญ เอานี่ไป โอ้ว้าว ก็ได้ นี่เป็นของเธอแล้ว เดี๋ยวก่อน นี่มันเท่าไหร่เนี่ย นี่แมกนีโต เธอเอาหัวน็อตมาให้ฉันทำไมเนี่ยเฮ้ ดาร์คสไปเดอร์แมนอยากจะแอบเข้าไป เขาก็แค่ต้องแกล้งทำเป็นเงาของซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริงเสียงจริงเท่านั้นเอง อ้าว สวัสดี นี่คือตั๋วของฉัน เดี๋ยวก่อน ฉันคิดว่าฉันเห็นสไปเดอร์แมนอีกคนซะแล้ว ก็ไม่เป็นไร เข้ามาได้ และคุณหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ๊ยตาฉัน เมื่อกี้นี้มันคืออะไรกันน่าใยแมงมุมเหรอ แล้วแกจะเสียใจสไปดี้ ไปหลบอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันจะต้องหาแกให้เจอ ยังไงก็ไม่มีทางเจอหรอก <laughs> ขอกินป๊อปคอร์นเธอหน่อยนะซูเปอร์เกิร์ล ขอน้ำอัดลมด้วยได้ไหม ไปไกลๆเลยนะ เจ้าแมลง โอ้แถวยาวจัง รกไม่ชินกับการที่จะต้องรอนานขนาดนี้ ได้เวลาใช้พลังให้เป็นประโยชน์แล้ว ขอโทษทีนะ ขอทางหน่อยได้ไหม เยี่ยมเลย โรคสามารถทำให้พลังของซูเปอร์ฮีโร่หายวับไปได้ด้วยมือเดียว ไปนอนพักผ่อนซะ แล้วระหว่างนี้ฉันก็จะไปข้างหน้าแถว โทษทีนะ ขออนุญาตค่ะ นี่คือตั๋วของฉัน โอเค เข้าไปได้เลย ขอบคุณนะ อุ๊ย ฉันบ่ได้ตั้งใจเด้อ อายะแจ๋วเลย ที่นี่ก็เป็นที่ของฉันแล้วละและแถมยังไม่มีคนเลยด้วย
Wow!
ดร.สเตรสตัดสินใจที่จะมาดูหนัง นึกไอเดียออกละทำประตูมิติดีกว่า ฉันก็แค่ต้องเลือกโรงหนัง แล้วก็หนังที่เหมาะเหม็งสำหรับฉัน นี่คู่รัก เธอบังวิวของฉันอยู่นะ รู้ตัวป่ะ ช่วยหลบหน่อยได้ไหม ขอบคุณนะ อ้าว แล้วตัวล่ะ เข้ามาได้เลย สไปดี้ โอ้โอแคทวูแมน สวัสดีแมวแมวว่าแต่นั่นอะไรนะนี่คือผลิตภัณฑ์สุขาอนามัยของฉัน แมวทุกๆตัวจะต้องมีกระบะทราย แมวแมวก็ได้ เข้ามาเลย ยะ ถึงเรียบร้อยแล้ว ออกมาได้ ปรากฏว่าแคทวูแมนแอบเอาเพื่อนเข้ามาในกระบะทรายนี่เอง เขาก็คือแซนแมนยังไงล่ะ <laughs> โอ้ว้าวว้าวแมววิเศษนี่ แมวแมวก็เห็นกันอยู่ว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่มีตั๋ว เก้าอี้ว่างพอดีพอดีเลยจ้ะเพื่อน นั่งเลย ดูหนังให้สนุกนะ ขอโทษทีนะซูเปอร์เกิร์ลนั่นมันที่ของฉัน นี่ไงตั๋วของฉัน สไปดี้ ฉันจะไม่มีทางลุกไปไหนทั้งนั้น เธอจะทำอย่างนี้ได้ยังไง ฉันก็อยากจะนั่งที่ของฉันนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะซูเปอร์เกิร์ลได้เวลาที่เธอจะต้องไปซื้อตั๋วของเธอแล้วล่ะ bye bye ขอโทษทีนะ ขอทางหน่อย ฉันกำลังรีบ นี่ตั๋วของฉัน ขอบคุณนะ ปรากฏว่าซูเปอร์แมนผู้น่าสงสารเจ็บหลังซะงั้น เขาคงต้องนอนลงเวลาดูหนังแล้วล่ะ ฉันจะต้องรีบไปเข้าห้องน้ำโดยด่วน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 พวกซูเปอร์ฮีโร่เข้ามาเลย แถวนี้ไม่มีที่สิ้นสุดสักทีนึงแฮะ นี่วันเดอร์วูแมนช่วยมาแทนที่ฉันแป๊บหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวเรากลับมา ไม่ต้องให้ใครเข้ามาโดยที่ไม่มีตั๋วนะ ริบบิ้นแบบนี้นะ โอเค ได้เลย โอ้โหคุณภาพแย่จัง ใช้แส้ของเราดีกว่า Wonder Woman เป็นคนคอยเฝ้าแล้ว ระวังตัวเอาไว้นะทุกๆคน ไม่มีใครแอบผ่านแส้ของฉันไปได้หรอก ขอดูตั๋วหน่อยสิ เข้ามาได้เลย เธอก็เข้ามาได้เหมือนกัน ดูหนังให้สนุกนะ ดร.สเตรส เข้ามาสิ มนุษย์หลุมมินิ โอ้โห วูเวอรีน ดีใจที่ได้เจอเธออีกครั้งนะ โถเพื่อนรัก ขอกอดหน่อยสิ ทำไมหลังกว้างจัง เล่นกล้ามได้เก่งมากเลยนะ พอแชมเปี้ยน กินขนมให้อร่อยนะเพื่อนๆ ฉันแอบเอาเข้ามาสำหรับทุกๆคนด้วยแหละ นี่ชีสกับผักของโปรดของเธอไง วูเวอรีน เอาอาหารมาฝากแน่ ดีนะที่ฉันมีเล็บเหล็กเอาไว้ใช้แทนไม้จิ้มได้ แต่ว่าฉันไม่ได้กินอะไรเลย ขอมัดหน่อย ไม่เป็นไร ครั้งต่อไปก็ได้ โอ้โหหนังนี้พิลึกกึกกึ๋ยจังไม่เห็นจะเข้าใจเลยสักนิดพวกเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ยอ๋อฉันลืมแว่น3มิติของฉันนี่เองปัญหานี้แก้ได้ง่ายๆสำหรับสไปเดอร์แมนเขาก็แค่ต้องติดฟิล์มแว่น3มิติลงไปบนหน้ากากของเขาเองโอ้ว้าวดูแจ๋วยิ่งกว่าโลกของจริงซะอีกว่าแต่อะไรกันล่ะเนี่ยหนังจบแล้วเหรอก็ไม่เป็นไรทีนี้โลกทั้งโลกก็เป็น3มิติสำหรับฉันแล้วโอ้โหดูมือนี่สิ แคทวูแมนมารบกวนทุกๆคนระหว่างดูหนังอีกแล้วอ่ะ โถแมวเนาะแมวเลิกเลียมือฉันสักทีเถอะนะไปเดินเล่นได้แล้วไป แอบมาอ้อนฉันอีกแล้วเหรอฮะไม่ให้ปลาเธอหรอกนะ นั่นไงสำลักขนของตัวเองอีกแล้วโอ้ยมันจะมีวันสิ้นสุดไหมเนี่ย อ๋อฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะลูกบอลใยแมงมุม เจ้าเหมียวเมียวเมียวรับไปสิเอาไปเล่นซะขอบคุณนะเมียวเมียวสไปเดอร์แมนความคิดเจ๋งจังเมียวเมียว เข้ามาได้เลยวันเดอร์วูแมนดูหนังให้สนุกนะนินจาเต่าก็อยากจะดูหนังเหมือนกันขอโทษทีนะแรปเขาห้ามสัตว์เข้ามาแล้วเธอก็ดันเป็นเต่าซะด้วยว่าไงนะขอพลังซะหน่อยสปิตเตอร์นี่ไม่เห็นจะแฟร์เลย แต่ว่าพวกเต่าไม่มีวันล้มเลิกแล้วสวัสดีนี่คือตั๋วของฉันขอโทษทีนะพรรคพวกแต่ว่าห้ามเอาอาหารเข้ามาในโรงหนังเธอเข้าไปไม่ได้เด็ดขาด ซูเปอร์ฮีโร่เข้ามาเลยว้าวผ้าคลุมเท่มากสเตรสเล็บดูดีมากเลยนะวูล์ฟเวอรีนขอโทษทีนะรกฉันกอดเธอไม่ได้นั่นแกมบิทนี่นะสวัสดีอยากจะเห็นโชว์มายากลหรือเปล่าโอ้มาเลยเกยเพียงนั่นอะไรอยู่ในปากของเธอน่ะอย่าเพิ่งรีบกินมันก่อนซะล่ะทีนี้ก็คอยจับตาดูมือของฉันนะให้ใบไหนเลือกมาหรือว่าจะเอาไปทั้ง3ใบเลยอ๋อแจ๋วไหมล่ะทีนี้ก็คอยดูวงแหวนพวกนี้นะ1 2 3ว้าวฉันทำมันได้ยังไงเนี่ยเอานี่ไป ทีนี้เธอก็มีโซ่แล้วละ ได้เวลาสำหรับถ้วยแล้วโอ้โหคลาสสิกจัง ทายซิว่าลูกบอลอยู่ที่ไหนคอยจับตาดูมือของฉันให้ดีๆนะลองทายซิว่าบอลอยู่ที่ไหนผิดแล้วอยู่ตรงนี้ต่างหากล่ะ <laughs> ทีนี้ก็คอยตั้งใจดูให้ดีๆนะนี่ก็คือมายากลพิเศษของฉันเต่าเหรอแจ๋วไปเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> แกมบิดเหมือนกับว่าเธอมีเวทมนต์จริงๆเลยอะเก่งเหลือเกินเข้ามาได้เข้ามาได้อุ้ยเขาทำอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ยโอ้งงเด้นั่งลงได้เลยจ้าเต่าจ๋าแรฟฟี่ทีนี้เธอก็ดูหนังได้แล้วนะพวกเราจำเป็นจะต้องใช้เวทมนต์แต่ว่าตอนนี้เธอก็เข้ามาข้างในได้แล้วนี่ขอบคุณนะแกมบิส พวกคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ไปโรงหนังของเราหรือเปล่า ถ้าชอบก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้หน่อยนะว่า คุณอยากจะดูหนังกับซูเปอร์ฮีโร่คนไหนเหรอ สไปเดอร์แมน วูล์ฟเวอรีน หรือว่าแคทวูแมนกันล่ะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปเรื่องราวใหม่ๆของซูเปอร์ฮีโร่จากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ